สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของคริปโตเคอเรนซีนะครับบิตคอยแล้วก็เหรียญมีมบางตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับที่จะพูดต่อจากนี้ไปก็คือเหรียญ DOME นะครับเดี๋ยวประมาณ 10 โมงตรงนะครับจะมีให้เรา staking นะครับก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับว่าน่าจะประมาณสัก ขั้นสูงสุดก็น่าจะประมาณสัก 16,000 หน่วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีหลักแสนหลักล้านหน่วยไว้ stake ได้แค่นั้นนะครับผมก็จำกัดปริมาณสูงสุดนะครับก็เพื่อนๆลองดูนะ ที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของกราฟนะครับไม่ได้ชี้นำหรือชักชวนใครมาลงทุนนะครับเพราะว่าเป็นความเสี่ยง นะครับแต่อยากจะทำคลิปนี้ DOME นะครับได้ทำจุดสูงสุดขึ้นอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาจากฐานตรงนี้นะครับฐานที่เราคุยกันนะครับที่ผมเริ่มทำคลิปที่รุกคลิปทุกวันเลยนะครับผมรุกคลิปตรงนี้นะครับขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับจนตอนนี้ 0.67 นะครับผมก็คาดการณ์ว่า 0.06 มาแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานก็มาจริงๆด้วยนะครับก็มาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับตอนเช้าเลยนะครับพุ่งขึ้นไป 0.67500 แต่ราคาขึ้นมานี้อาจจะเป็นสำหรับคนที่ให้ความสำคัญช้าไปบางคนบอกว่าอยากจะได้ ปันผลเท่านู้น staking เท่านี้พอเอา staking มาล่อปันกว่าบางคนก็รุกเข้ารุกเข้ารุกเข้าแต่มันมีเงื่อนงำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าบางครั้งเวลาเขาให้อะไรมาเยอะๆนะครับแล้วพอวันถัดไปหรือว่าก่อนหน้านั้นนิดหน่อยราคามันจะทุบดิ่งลงมาเข้าเหมือนกับคนที่ซื้อหุ้นปันผลนะครับก่อน1วันนะครับราคามันก็พรวดลงอย่างหนักเลยแต่คนที่เข้าก่อนหน้านี้หลายเดือนนะเขาก็จะได้กำไรด้วยนะครับได้กำไรทั้งส่วนต่างราคาแล้วก็ได้ของปันผลนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับแต่เทคนิคนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะลงหรือจะขึ้นแรงอีกนะครับผมเพราะว่าเขาให้ ประมาณ 1,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มาหารปีหารเดือน หารปีหารเดือนหารวันดูนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เขาให้7วันนะครับแต่ต่อไปผมคิดว่าน่าจะมี staking หลายๆวันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 0.06 นะครับดังนั้นแล้วตอนนี้อยู่ที่2.13 บาทนะครับเราเคลื่อนไหวกันมาตั้งแต่หลักสตางค์นะครับเพื่อนๆก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ข้อคนไหนจะเข้าจะออกก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมไม่สามารถชี้นำคุณได้นะครับผมจะเข้าตรงไหนราคาไหนขายยังไงก็ปัญหาเข้ากำไรแล้วแต่พอขายก็ยังมีปัญหาอีกว่าจะขายตรงไหนดีเมื่อกำไรก็ ตราบใดก็ต้องมีปัญหาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง นะครับก็ดูกราฟแบบนี้นะครับก็หวังว่ายาวไปครับยาวๆ 0.10 นะครับผมคาดการณ์ว่าไม่กี่วันเนี่ยแหละครับนะครับผม มัน3บาทนะครับผมก็ค่อยว่ากันต่อนะครับโอเคเรามาดูกราฟของ Bitcoin ดีกว่านะครับ Bitcoin ทุบอีกแล้วนะครับ Bitcoin ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ pattern แบบนี้ หาเรื่องนะครับ ก็ ดูตาม frame ของ น่าจะวนเวียนมาตรงนี้ได้อีกรอบนะครับบิตคอยนะครับเพื่อนๆ 42,800 นะครับด่านที่คุณจะต้องเจอถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงนี้นะครับจะต้องเจอก็อยู่ประมาณแถวๆอาจจะตุ๊บให้หลุดนิดนึงนะครับเป็นการคาดเดานะครับ 43,250 นะครับแล้วก็อยู่โซนนี้ 42,700 42,800 นะครับอาจจะลงมาที่แนวรับ นะครับตรงนี้นะครับเมื่อก่อนกลายเป็นแนวต้านนะครับไม่ผ่าน นะครับ นี่ก็เรียกไอ้ความรู้เรื่องครับด้วยนะครับไม่ผ่านนะครับเมื่อผ่านไปได้ก็เบรกขึ้นไปตรงนี้เบรกขึ้นไปตรงนี้ ลงนี้ก็ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดไม่ลงมาเล่นข้างล่างแต่เกิดหลุดลงมาก็ลงมาอยู่โซนนี้แน่นอน นะครับประมาณนี้ นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ ตาม S4 นะครับยังย่อนะครับเพื่อนๆนะรอย่อตกลงมาโซนนี้นะครับโซนแนวนี้เลยนะครับผม 42,500 step ที่คุณจะต้องเห็นต่อจากนี้ไปนะครับผมคิดว่าน่าจะลง 43,600 43,200 นะครับอยู่ประมาณโซนนี้เราฝึกดูได้นะครับเพื่อนๆนะต้องมีการย่อลงมาบ้างเพราะขึ้นไปแรงก็ย่อได้นะครับแต่ตาม frame ของ Day เนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆนะก็น่าจะย่อมาอีกสักครึ่งแท่งนะครับผมแล้วก็อาจจะไปต่อ 43,500 นะครับก็มีโอกาสมากๆเลยนะครับ M15 นะครับก็รับอยู่แล้วนะครับตอนนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับโซนนี้คือ M15 นะ 43,879 นะครับก็พยายาม sideway อยู่แบบนี้เพื่อนๆก็ต้องหากรอบให้ได้ดูกราฟหากรอบแล้วก็วางแผนการเข้านะครับสมมติว่ามาเก้าตรงนี้จะแทงขึ้น แทงลงแทงลงมันก็เสี่ยงนะครับ50 50แต่ถ้าเกิดแบบนี้เราสมมติว่า buy แทงขึ้นถ้าขึ้นนี้เราก็ทำกำไรได้ไปอีกก็ปล่อย run trend ไปถ้าเกิดพลิกกลับมาหลุดแบบนี้เราก็ขายทิ้งแต่ถ้าเกิดเรามาแทง sell ตรงนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ชนะนะครับผมคิดว่าไม่ควรนะครับก็ฝึกไว้นะครับดูกราฟเยอะๆนะครับเราจะได้รู้ว่าตอนนี้มันอยู่กลางอากาศหรือว่ามันอยู่ตรงไหนโอเค นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็อัปเดตบิตคอยน์นะครับอยู่ที่ 44,000 ดอลลาร์ราคาไทยก็ 1,45,000 1,456,700 นะครับผม ส่วนตัว Baby Doge นะครับอยู่ที่ 3,351 นะครับส่วนชิบะอยู่ที่ 3,077 นะครับผมนะครับก็มีโอกาสย่อได้เช่นกันนะครับชิบะถ้าเกิดหลุดเทรนนะ2,900 น่าจะวนลงมา 2,900 อีกรอบหนึ่ง2,800 ปลายๆนะครับส่วนตัวของ Dogecoin นะครับก็เช่นกันครับมีโอกาสย่อเช่นกันนะครับผมนะครับก็อาจจะวนลงมาสักแถวๆ 0.148 นะครับผมหรือไม่ก็แถวๆ 0.147 ดอลลาร์นะครับผมนี่เป็นการคาดเดาของผมนะครับ Kishu ก็เช่นกัน Kishu ก็น่าจะมีโอกาสย่อได้เช่นกันนะครับผมนะ 0.1777 นะครับผมประมาณนี้นะครับอยู่โซนนี้เราสังเกตถ้าเกิดมันย่อลงมาจะมีแรงรับนะครับผมโอเคครับคลิปนี้อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับเดี๋ยวมันมี staking นะครับก็ 10 โมงตรงต้องคอยจ้องจังหวะนะครับเดี๋ยวจะพลาดไปนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันใหม่นะครับเพิ่งตื่นนอนครับผม สวัสดีครับ